หน่วยศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกที่ 2 ประจำพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขอสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนตุลาคม 2555 ดังนี้ โครงการปลูกป่าเศรษฐกิจเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2555 หน่วยจัดโครงการปลูกป่าเศรษฐกิจ บริเวณด้านหลังคลังสป.5 โดยมีผู้บังคับศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกที่ 2 และกำลังพลของหน่วยเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้จำนวน 99 นาย ต้นไม้ที่ปลูกในขั้นต้นจำนวน 59 ต้น ซึ่งจะมีการปลูกเพิ่มเติมในโอกาสต่อไป วันสถาปนาหน่วยศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกที่ 2 ครบรอบปีที่ 23 เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2555 ผู้บังคับศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกที่ 2 และข้าราชการของหน่วย ร่วมทำการต้อนรับพลโทวิลัน ฉันทศาสตร์โกศล ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบก และคณะ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาหน่วย ครบรอบปีที่ 23 ณ กองบังคับการศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกที่ 2 พิธีรับฟังโอวาทจากผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบก เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2555 ผู้บังคับศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกที่ 2 และข้าราชการของหน่วยร่วมรับฟังโอวาท จากพลโทวิลัน ฉันทศาสตร์โกศล ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบก เนื่องในโอกาสตรวจเยี่ยมหน่วย และหน่วยกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ 2 ณ สนามฟุตบอล กองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ 2 ผู้บัญชาการศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกเยี่ยมบุตรพิการ วันที่ 16 ตุลาคม 2555 พลตรีประชัน ตุลยานนท์ผู้บัญชาการศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกได้ให้ความอนุเคราะห์เยี่ยมเด็กพิการ ซึ่งเป็นบุตรของกำลังพลของหน่วย พร้อมกับมอบของขวัญให้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ โดยมีผู้บังคับศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกที่ 2 และคณะนายทหาร รวมทั้งแม่บ้านของหน่วยให้การต้อนรับ พิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันปิยมหาราช เมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2555 ผู้บังคับศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกที่ 2 และข้าราชการของหน่วย ร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 เนื่องในวันปิยมหาราช ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ค่ายสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา โดยมีพลโทจิรศักดิ์ชมประสบ แม่ทัพภาคที่ 2 เป็นประธาน การอบรมจดจำอากาศยานและพิสูจน์ฝ่ายด้วยสายตา เมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2555 หน่วยดำเนินการฝึกอบรม unit school หลักสูตรการจดจำอากาศยานและพิสูจน์ฝ่ายด้วยสายตา ให้กับข้าราชการของหน่วย ณ ห้องเรียนกองร้อยกองบังคับการ ซึ่งทำการฝึกอบรมโดยวิทยากรของหน่วย และมีจำนวนผู้เข้ารับการอบรมทั้งสิ้น 35 นาย สมาคมแม่บ้านทหารบก สาขาหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบก เยี่ยมบุตรพิการ เมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2555 สมาคมแม่บ้านทหารบก สาขาหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบก ได้ส่งมอบของขวัญมาให้แก่เด็กพิการซึ่งเป็นบุตรของกำลังพลของหน่วย เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการนี้ผู้บังคับศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกที่ 2 และคณะนายทหารพร้อมด้วยแม่บ้านเป็นตัวแทนในการมอบของขวัญในครั้งนี้ การอบรมขยายผลชุดวิทยากรเสนาสนเทศ เมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2555 ผู้บังคับศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกที่ 2 เป็นประธานในการเปิดการอบรมขยายผลชุดวิทยากรเสนาสนเทศให้กับกำลังพลของหน่วย ณ ห้องเรียนกองร้อยกองบังคับการ ซึ่งชุดวิทยากรดังกล่าว ได้เข้ารับการอบรมขยายผลจาก ศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบก พิธีปลดปล่อยพลทหารกองประจำการ ผลัดที่ 2/2553 เมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2555 ผู้บังคับศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกที่ 2 เป็นประธานในพิธีปลดปล่อยพลทหารกองประจำการผลัดที่ 2/2553 ณ ห้องเรียนกองร้อยกองบังคับการศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกที่ 2 การประชุมเสนาสนเทศระหว่างผู้บังคับศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกที่ 2 และกำลังพล เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน 2555 หน่วยจัดการประชุมเสนาสนเทศ แถลงผลการปฏิบัติงานประจำปี และรับฟังนโยบายการปฏิบัติงานประจำปี 2556 จากผู้บังคับศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกที่ 2 โดยมีผู้บังคับศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกที่ 2 เป็นประธาน ณ ห้องเรียนกองร้อยกองบังคับการ การตรวจร่างกายประจำปี 2556 เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน 2555 หน่วยดำเนินการตรวจร่างกายประจำปี 2556 ให้กับข้าราชการของหน่วย โดยมีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลค่ายสุรนารี ณ ห้องเรียนกองร้อยกองบังคับการ การตรวจจับอากาศยาน ภารกิจเฝ้าตรวจความเคลื่อนไหวอากาศยานนอกเขตประเทศไทย พื้นที่รับผิดชอบ ห่วงระหว่างวันที่ 21 กันยายน 2555 ถึงวันที่ 20 ตุลาคม 2555 ตรวจพบอากาศยานทั้งสิ้น 17 เที่ยวบินดังนี้ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ตรวจพบจำนวน 15 เที่ยวบิน โดยตรวจพบความเคลื่อนไหวมากที่สุด ได้แก่สนามบินวัดไต แยกเป็นเครื่องบินลำเลียง 13 เที่ยวบิน และฮอลำเลียงลาดตระเวนจำนวน 2 เที่ยวบิน จากประเภทของอากาศยานที่ตรวจพบ คาดว่าไม่เป็นภัยคุกคามต่อฝ่ายเรา ประเทศกัมพูชา ตรวจพบจำนวน 2 เที่ยวบิน โดยตรวจพบความเคลื่อนไหวมากที่สุด ได้แก่สนามบินเสมราช อากาศยานที่ตรวจพบเป็นฮอลำเลียงลาดตระเวนจำนวน 2 เที่ยวบิน จากประเภทของอากาศยานที่ตรวจพบ คาดว่าไม่เป็นภัยคุกคามต่อฝ่ายเรา หน่วยศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกที่ 2 ประจำพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขอจบการรายงานสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนตุลาคม 2555 เพียงเท่านี้